วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
สวัสดีผู้บริหารพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและประชาชนทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 นี้ ผมศาสตราจารย์สันทัด ศิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้ง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านพร้อมครอบครัว จงประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล มีความสุข สมบูรณ์ พูนลาภ ขอให้คลายจากทุกโศก ปลอดโรคภัย และขอให้สำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์